Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
เปิดหมายใหม่ครับวันนี้ว่าจะไม่อัดวิดีโอ เรียบร้อยครับกำลังควาย เต็มมือเลย เต็มปาก เบ็ดเข้าเต็มปากครับ ไฮเกตกูเต็นพัดเม็ดสั่งตาย สุดยอดครับเปิดมาใหม่วันนี้ มีตัวน้อยเกี่ยวข้างติดมาด้วย ใช้สองขอครับวันนี้หมาย ชาวบ้าน ที่แรกว่าจะไม่อัดวิดีโอครับเพราะว่าความจำเต็มครับ สวัสดีครับนานาตกปลา เรียกว่าจะไม่อัดคลิป ก็ลองสักหน่อยอุตส่าห์ปลาเข้า นี่งัด กำลังควายแล้วครับสองตัว ไซส์ใหญ่ๆตัวหนึ่งไซส์รุ่นๆตัวหนึ่ง สองขอครับ เล่นแบบเขาเรียกอะไรล่ะ ก็เดี๋ยวรอชมผลงานครับจะมีกี่แต้มวันนี้ เหมือนเดิมเหยื่อไฮเกรดกูเตนพัท ผสมกับ สูตรมะพร้าวแตกมันสามร้อยหกสิบ เราชมผลงานครับจะมีกี่แต้ม เปิดหมายใหม่ครับวันนี้มาแถวแม่น้ำป่าสักเหมือนเดิม แต่ว่า ไม่เคยมาร่องนี้ เห็นรถมันเข้าได้มีรอยเรือจอดก็แสดงว่าต้องมีคนเข้ามาหาปลากันอยู่ ก็เลยลองมานั่งเล่นดูครับ เผื่อจะมีผลงานส่งนะนะรับชม ยังไงก็ฝากติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องเล็กๆสักช่องด้วยนะครับ ผลงานอาจจะไม่หวือหวา ตกปลาเน้นหมายธรรมชาติซะส่วนมากครับผม จะเล็กจะใหญ่ขอให้เข้าขอให้ได้ตก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เปิดโอกาสให้ จากอัลลัวไทยแลนด์ อุปกรณ์ตกปลา หลายชนิดครับมี ครบวงจร มาใหม่นี้ไซส์ค่อนข้างสวยนะครับ เต็มปากครับ กำลังควายไซส์สวยๆเลยครับ ไซส์สวยอีกแล้วครับ เต็มปากเต็มคำทุกดอก ไซส์ มีน้ำหนัก โอ้โหเกี่ยวหลัง โอ้โหดอกนี้ ฟาวไหมครับดอกนี้ เกี่ยวท้องครับ นับแต้มได้ไหม เก็บครับ ทอดได้ โอ้โหโดดจังเลยไอ้ตัวนี้นี่ นึกว่าเป็นที่ศพหรือไงโดดจัง หลุดปากพอดี ไซส์สวยๆเลยครับ เงียบแล้วเงียบแล้ว เงียบแล้วก็ต้องอ่อยเข้าไป ถึงปะวะ มาเลยครับขวาจะเข้า หนักๆอีกแล้ว ไซส์สวยๆ เต็มปากครับ เต็มปากเต็มปาก มายังไงครับนอนกินเลย ไม่ดิ้นไม่อะไรเลยไม่มีอาการเลย กินเงียบกินหลับเลยครับไม่มีอาการ อ้าว มายังไงสิ ได้ยินเสียงไหมครับ เขามายังไง เข้าเต็มปากครับ เป็นปากครับ หลุดไปแล้วครับ โอ้หลุด อืม ยกไม่ขึ้นนะเมื่อกี้ กำลังควายใช้สวยแน่ๆหรืออาจจะผิดคิว โอ้เสียดายครับเมื่อกี้ อืม ตัวที่สามครับปล่อยปลา สงสัยต้องใช้ที่ตัก อย่างเดียวซะแล้วมั้ง อืม ลงอย่างนี้ทำไมวัดไม่ติด เล่นเลยเหรอโอ้ ทุ่นยังไม่ทันเซ็ตตัวโอ้มาตะเก็ดครับ ทุ่นหายแล้วครับ มีน้ำหนักอันนี้มีน้ำหนัก ไซส์สวยครับไซส์สวย ไซส์สวยครับ มาเปิดหมายนี้ฟุกเลยครับ โดนแต่ไซส์สวยๆ ไม่โอ้โห ตอกพวดซะขนาดนั้น เอาใหม่ซื้อตอกแบบเมื่อกี้อ่ะ ตอกอีกแล้ว จะหมดแล้วครับเหยื่อ ก็ได้เวลาพอดี มีเถียงอีกแล้วครับมีเถียงอีกแล้ว ใช่ครับไซส์สวยๆ ไซส์ เกือบเต็มมือครับ เต็มปากครับ ไฮเกรดกูเต็มพัด เห็นบัฟฟาโล่ครับ เมนสิบ คิงแปด ดึงขนาดนี้ไม่ยอมคลาย สายสวยอยู่ครับ ปิดทริปครับ ตัวนี้ เยอะหมดแล้วครับ พอแล้วไม่ผสมแล้ว ว่ากันใหม่ทริปหน้าครับผม เดี๋ยวดูผลงาน ขออนุญาตเก็บอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับ แล้วครับเก็บของ ผลงานวันนี้ครับ เปิดหมายใหม่ แต่ทางค่อนข้างลำบากนิดนึง หมายใหม่วันนี้ครับ ปลากระมังใช้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ชิงหลิว สี่จุดห้า ครับวันนี้ พบกันใหม่ทริปหน้าครับเดี๋ยวรอชมเราจะไปเจอกัน ที่ไหน แต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็เลาะอยู่แถวบ้านแหละครับ กระมังควายไซส์สวยๆครับ เหยื่อที่ใช้นะครับวันนี้ ไฮเกตกูเตนพัท กับหัวเชื้อมะพร้าวแตกมัน ผสมกันครับวันนี้ ใช้ความแตกมันเรียกปลาด้วย พบกันทริปต่อไปครับ สองกิโล เห็นไหมโอ้สัน ประมาณ สองโลหกสองโลเจ็ดครับ เปลี่ยนใส่ถุงพลาสติกครับเอากลับบ้านง่ายๆ ครับเก็บของเสร็จแล้วนะฮะเราดู ร้อนแดด นี่ครับหมาย เป็นแม่น้ำป่าสักครับอยู่ในช่วง น้ำตก และมันพันเก่า ถ้าคนแถวนี้เขาเรียกกันน้ำตกและพันพันนะฮะ ทางค่อนข้างทุลักทุเลเลยครับมา อันนี้ก็ออกไม่ได้ ต้องเดินเฉียงเฉียงไปทางนี้นะครับ ตอนมายังมาได้ตอนกลับทำไมจะกลับไม่ได้ ค่อนข้างเดินลำบากนิดนึง สวัสดีครับ ร้อยครับผลงานวันนี้ รวมๆก็เกือบสามโลได้ครับสองโลครึ่ง stopper double lock ของอันรัวครับ เอ็นบัฟฟาโล เหยื่อครับหัวเชื้อสูตรมะพร้าวแตกมัน ทีเด็ด อีกตัวหนึ่งคือไฮเกตกูเตนพัทครับเม็ดสั่งตาย เกือบลืม ขอบคุณทุ่นสวยๆนะครับจากบริษัทอันรั่ว ไซส์สวยๆนะครับวันนี้ กำลังควาย หลายตัวเลย